An ender pearl. Teleports you to wherever you throw it.
Yeah, right.
An ender pearl. Teleports you to wherever you throw it.
Yeah, right.
I'm Steve. I'm Steve. I'm Steve.
เฮ้ยสตีฟว่าไงเพื่อน ฮาตาชินะทำไมฉันได้ยินหมาพูดกับฉันล่ะเนี่ย นายไม่ได้หูฝาดหรอกเพื่อน นายได้ยินฉันพูดจริงๆ เข้าใจไหมฮะนายใช่เดนิสหรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ไม่ใช่ ฉันเป็นหมาของเจ้านาย ที่ชื่อ KAMTINE น่ะ อ๋อ หมาของ KAMTINE นี่เอง โอเค ขอกินหน่อยนะ ไอสัตว์จะกินกูเหรอตบให้
I'm Steve. Chicken jockey. You got yourself a sweet blade. Flint and steel.
ถ้าคุณยังไม่กดติดตามแล้วก็นะ สตีฟจะไปตุ๋ยตูดคุณถึงบ้าน ไปติดตามซะ เฮ้ยว่าไงทุกคน ถ้าคุณยังไม่กดติดตามให้ KAMTINE แล้วก็ เดี๋ยวผมสตีฟจะไปตุ๋ยตูดคุณถึงบ้านจำไว้นะ จะไปตูดคุณถึงบ้านจะไปตูดตูดตุยตูด ติดตามให้สตีฟด้วย Thank you bro.
I'm Steve. I'm Steve.
Chicken jockey.